ไก่น่าจะเอาตังค์
ไก่
ถ้ามีก็คือเตรียมตังค์ไม่ได้ถึงห้า
ไม่เสร็จ
ไก่ silkie ค่ะ
ไก่ซิงกี้
เป็นสายพันธุ์เดียวกัน
อ๋อนี่ไง
ไหนอ๋อซิง
แต่ตัวนี้จะเป็นขนย้อนกลับขึ้นมา
ไก่ ไก่ silkie
ซิลกี้ อันนี้เลี้ยงง่ายไหมครับเนี่ย
อ๋อ
กลัวไปเลี้ยงไหม
กี้อมยิ้ม
ไม่เอาอยากเอางู
อยากเอางู
ขนเขาจะเป็นสี
มันขนไอ้นี่เลยไม้ปัดขนไก่เลยอ่ะ
อันนี้พันธุ์อะไร
ใครให้เลี้ยง
พันธุ์ชิลกี้
น่ารักอ่ะ
พี่ลูก
ตา
ตาไม่เห็นนะว่าต้องตัด
จะมองเห็นไหม
รัดผมไม่เอาก็ได้
คนมีฐานะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
จับได้นะ
จับได้
จับได้เพราะเขามองไม่เห็น
จับได้น้องไม่ดุค่ะ น้องไม่จิก
หัวอยู่ไหน
ตามันอยู่ไหนอ่ะ
ตาอยู่ในขน
ตามันอยู่ในขน นี่ป้าที่หูมันเป็นขนของไก่อะมีขนเหรอ
ตาอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นตาเลยเนาะ
ไม่มีตา ไหนขอดูตาหน่อย
พี่เดี๋ยวกรงก็พังพี่
ขายังไม่เห็นเลย
มันต้องมี product ก่อน นี่พอคุยเมื่อกี้คุยเสร็จปุ๊บผมรู้เลยถ้างานพิษโลกเนี่ย ถ้าเดือนหน้ามาแล้วนะ มันจะมีไอ้แก๊ง ขี้กระป๋อมเนี่ยไปโยนงานที่โลกได้เลย ยิ่งแบบมีลูกน้องแล้วเอาโยนงานลูกน้อง